สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 69 ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นจากเลขธูปพ่อแก่ จากเลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมือซ้ายโชคสักนิดนะฮะ ผมจะพยายามสรรหาแนวทางตัวเลขที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด น่าจะเด่นที่สุดน่าจะมีประโยชน์ต่อท่านมากที่สุด มานำเสนอท่านได้พิจารณาดูก่อนในทุกๆวันจันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวเราเช็คผลเลขธูปพ่อแก่เมื่อวันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 69 ก่อนนะฮะ เลขธูปพ่อแก่ขึ้นมา 891 891 ผมนำเสนอเหมือนเดิมเลยครับผมพูดทุกคลิปเลย ว่าเอาไปเป็นเลขเด่นเนี่ยเกิดประโยชน์แน่นอนครับ 891 เนี่ยท่านเอาไป ดันออกมาดึงออกมาจากชุดบนชุดล่างของท่านเนี่ย ชุดบนชุดล่างถ้ามี 891 ท่านดึงมาใช้งานผมว่าเกิดประโยชน์แน่นอนอันนี้นำเสนอนะครับนำเสนอผมมั่นใจ เพราะว่าถ้าเลขธูปพ่อแก่เป็นเลขเด่นเนี่ยมาแน่แต่ถ้าจับคู่เนี่ยไม่มั่นใจผมให้ 50-50 ผมบอกอย่างนั้น เลขธูปพ่อแก่ขึ้นมา 891 ผลสรุปลาวพัฒนาออก 509 ล่าง 55 เด่น 9 เนี่ยมาบนนะครับ เด่น 9 มาบน แต่จับคู่ 89 81 91 นั้นไม่มานะครับไม่มา ท่านที่เอาไปใช้เป็นเลขเด่นก็เกิดประโยชน์ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนท่านที่ ให้เลขพ่อแก่จับคู่มาให้ได้เนี่ยผมว่าวันพุธนี้นะมีโอกาสมามากที่สุดนะครับ เลขธูปพ่อแก่วันพุธนี้มีโอกาสมามากที่สุดลองติดตามดูแล้วนำไปใช้ดูนะครับ ดูเลขธูปวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 69 เลขธูปพ่อแก่เลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชกันต่อเลยนะครับ ตอนจุดนี้ผมอธิษฐานขอ ผมขอพ่อแม่ครูอาจารย์ผมว่าขอให้ เลขที่ปรากฏบนธูปเนี่ยขอให้ไปตรงไปเหมือนที่3ตัวบนหรือ2ตัวล่าง หวยลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 69 อย่างน้อยๆสักตัวหนึ่งผมขอแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์เมตตาให้มา2ตัวยิ่งดีใหญ่แตก3ตัวยิ่งใช่เลย ตัวแรก ชัดเจนแล้วนะครับ เป็นเลข9นะฮะ เป็นเลข9ถ้าโดนใจท่านก็เอาไปใช้งานนะครับ เพราะเลขธูปคือเลขแห่งความเชื่อความศรัทธาผมเชื่อส่วนตัวของผมแบบนั้น เมื่อจุดธูปขอพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วเนี่ยผมก็นำเสนอแบ่งปันให้ท่านร่วมพิจารณาดูด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อพี่น้อง เลข9ตัวแรกนะครับ ตัวแรก ท่านพิจารณาดูถ้าโดนใจก็ต้องใช้ฮะถ้าใช่ก็ต้องใช้นะครับตัวแรกเลข9นะครับ เลขธูปตัวต่อมากำลังไหม้ลงมาอย่างช้าๆนะครับ ผมสังเกตดูเลขธูปไหม้ตัวแรกเลข9เนี่ยดูสะอาดนะวันนี้ธูปดูสะอาดมาก ชัดเจนมาก เลข9ตัวแรกนี่ชัดเจนสะอาดสะอ้านดี ความรู้สึกแบบนี้น่าจะมีจะมานะครับเป็นเลขเด่นเนี่ยผมมั่นใจว่ามาแน่ต้องมีต้องมาแน่อย่างน้อยตัวถึง2ตัวนะครับ เลขธูปพ่อแก่วันนี้นะ ผมนำเสนอหากท่านจะเอาไปใช้งานท่านดูแล้วโดนใจจะเอาไปใช้งานเนี่ยผมนำเสนอให้เป็นเลขเด่นเนี่ย ผมว่าโอกาสมาถึงเกิน 90% นะครับ อันนี้นำเสนอตามสถิตินะครับ พี่น้องครับตามสถิติที่ผมจุดมาตั้งแต่ปี 68 ถ้าเป็นเลขเด่นเนี่ย 90% เกิน 90% มาแน่ๆแต่ถ้าจับคู่เนี่ยผมให้ 50-50 นะฮะ ความมั่นใจแค่ 50-50 แต่ถ้าเป็นเลขเด่นเนี่ยเกิน 90% นะครับ ตัวต่อมาเนี่ย น่าจะชัดเจนแล้วครับเลข3นะฮะ ตัวแรกเลข9แล้วก็ตามด้วยเลข3ขอให้มีให้มาครับขอให้มีให้มาที่3ตัวบนหรือ2ตัวล่างติดบนติดล่างมาเถอะหวยลาวพัฒนาวันพุธที่11 กุมภาพันธ์ 69เนี่ย แต่ไงก็แล้วแต่มันเป็นเลขความเชื่อเด้อพี่น้องท่านก็จุดได้ธูปอ่ะ ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดไหนอย่างไรท่านเอาไปจุดเอาธูปไปจุดขอตัวเลขได้เหมือนผมนี่แหละครับ เพียงแต่ผม จุดแล้วผมนำเสนอแบ่งปันให้ร่วมพิจารณาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะครับผมต้องใช้คำว่าท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมนะครับ มาก็ได้ไม่มาก็ได้เลขแห่งความเชื่อ เลขธูปพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ผม ว่ามานะ ต้องมีต้องมาเป็นเลขเด่นต้องมานะครับ ตัวแรกเลข9ตามมาด้วยเลข3นะครับ ตัวสุดท้ายธูปกำลังไหม้ลงมาอย่างช้าๆนะครับเริ่มเห็นเขาลางละ เริ่มเห็นเขาลางความเป็นตัวเลขปรากฏให้ท่านเห็นแล้ว อีกนิดหนึ่งนะฮะ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าเลขธูปเนี่ยอาจจะจับคู่กันมาไม่คู่บนหรือคู่ล่างอย่างน้อยชุดหนึ่งอ่ะ ผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขเด่นเนี่ยผมให้เกิน 90% เลย ผมว่าต้องมีต้องมา ต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึง2ตัวนะครับอันนี้นำเสนอให้ท่านพิจารณาเท่านั้นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วจะเป็นมาผมว่าหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ผมมาคาดการณ์ ตามความรู้สึกผมแบบนั้นเองในทุกๆครั้งที่ผมจุดเนี่ย ผมจะสังเกตการไหม้ของธูป แล้วก็ แนวทางตัวเลข ผมจะสังเกตแบบนั้นนะครับ โอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในความรู้สึกก็จะบอกกล่าวเล่าความให้ท่านได้ฟังกัน แต่ท่านเอาไปใช้เป็นเลขเด่นผมบอกไว้ว่ามีประโยชน์แน่นอน แต่จับคู่ต้องลุ้นสักนิดนะฮะถ้าจับคู่นะ ต้องลุ้นสักนิดหนึ่งขอบารมีพ่อแก่ขอบารมีท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชได้โปรดดลบันดาลให้มา2ตัวบน2ตัวล่างตรงๆเต็มๆแตก3ตัวยิ่งดีใหญ่นะครับ ตัวสุดท้ายชัดเจนแล้วครับ เลข2นะฮะเลข2 932โอ้โหเลขสวยมาก932จะเป็น93 92หรือ32ลาวพัฒนาวันพุธที่11กุมภาพันธ์69นี้จะให้คำตอบนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าเจ็บอย่าจน เฮงเฮงปังปังร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ